สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ
เอาเฮิรนสาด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 
ก็นู่นครับ
ป้าตาสาดป้า
ลุงกับป้า
สาดกับพี่ป้าสาดกับพี่
อ่ะ
จอมปลวกอยู่ตรงนี้ด้วย
นี่คือเตาถ่าน
อ๋อเดี๋ยวอีกหน่อยกัปตันก็จะอยู่ด้านนี้แหละครับนะแต่ว่ากัปตันเข้าช่องนี้ครับ
ครับ
ทางเข้าอยู่ตรงนี้ครับ อบอุ่นฮะไม่ร้อนไม่หนาว
ครับผม
นะครับ ก็ทำไว้ให้แล้วนะครับ
ไหนลองเข้าไปดูก่อนครับ
อ๋อไม่เป็นไรผมเข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้ว ตีหน้ามึงละบ่
นะตรงกอบัวนะพี่ชัย
ฮะ
มันนอนอยู่ตรงกอบัวน่ะเห็นมันบ้วนน้ำอยู่เมื่อกี้
เอา
โยนลงไปเลยแฮน่ะ
โอ้มีเกลือด้วยนะผมนะ
แค่โยนก็ก็กระจายแล้ว
ไม่รู้ว่าใครเอาเกลือมานะครับ
โอ้ตรงนี้เป็น
น่าจะมาเผาปลา
นะครับ ก็มาห้วยมาหาปลาครับ FC นะครับ พากันมาหาปลา ก็เป็นอาหารนะครับ ให้กับทุกๆคนเนาะก็มาร่วมกันหลายคนนู่นนะ
นี่แหละพี่ชายตรงนี้แหละ
นะครับ อ่ะ
นี่แหละลงนี่แหละไหลลงไปเรื่อย
มนต์มาห้อยไว้นี่น้ำแล้วก็ถือนี่ไว้
เราไม่ต้องลงไปทางนั้นก็ได้เพราะว่าทางนั้นควายควายลง
อืม
ตรงนั้นน่ะ
มีปิงบ่มีปิงบ่ล่ะ
คุยลง
มันบ่ค่อยมีดอกมันมันน้ำมันใสไหม
บอ น้ำมันนั่นอยู่
โอ้บ่เสียไผเด้อ
ปลิงไม่ค่อยมี แสดงว่าน่าจะมีนะเนี่ยไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีแต่ว่า
ไม่มันมีมันก็อยู่ข้างล่างหรอกตรงตรงที่
เออ พวน ฮู้อีกว่าอยู่ไสดิเดี๋ยวดิ
โอ้เอากระหมองหาอยู่หากินเนาะ
อืมเ
โอ้ย
เป็นแหล่งเลยเป็นแหล่งเลย
สื้อดีบ่นอเสื้อดีบ่นอ
ธรรมดาที่ไหนนี่
ธรรมดาดิไหนนี่
พวน
คือปลิงจะอยู่ข้างล่างตรงนู้นนะครับ มันจะไม่ขึ้นมา
บอกแล้วว่าผมไม่ใช่คนขแมร
มันข้างบนมันมันน้ำมัน
ไม่
บอก
น้ำมัน
ธรรมดา
นี้ว่าผม
เอาอัน
นะครับ
ไม่ใช่คนขแมร
นั้นกระติกใคร
ชัยชัยชาแนลผ่านมาหลายหลักสูตร
ของทางนี้
เอาแฟนไว้ด้วยเนี่ย
แล้ว
แฟนไว้ด้วยนี่นี่นี่
สะเทือนน้ำสะเทือนบกนะชัยชัยชาแนล
โอ้โหมีอีกสักสองกล้องไหมครับ เต็ม
จู่โจมใต้น้ำนะครับ เดี๋ยววิชัยจะทำให้ดู
เรานุบอกว่าอย่ากล่าวหาผมนะ
ฮะ
เออ
แอดชัยอย่ากล่าวหาผมนะ
ครับ
ผมไม่ใช่คนขแมร
นู่นเลยตรงกอบัวนะเมื่อกี้ผม
ไอ้คนกระแมว
ผ่านมาหลายหลักสูตรแล้วพี่ชัย
อ่ะแอดชัยก็กำลังจะเตรียมลงสระแล้ว
จะลงเหรอ
อืม
อ้าวก็ต้องหาปลาแล้วครับ
ก็คงจะกระโดดทั้งกระเป๋าละงานนี้
หึตรงกอบัวพี่ชัย
แอดชัย จะกระโดดทั้งกระเป๋าเลยนะ
ขึ้นหลายรอบแล้วน่ะ
โอ้โหฝากเขาไว้ก่อนดีไหมอ่ะ
นี่มอง
ฝากบ่ได้ยันเมียรักเงิน
ป่ามันย่ำนี่มันออกมันเข้ามันเข้าฟังเข้าห้อง
ขึ้นตรงนั้นหลายรอบแล้ว
พี่ไส้เอาด่างขาวนี่เจ้านี่
ไหนอะ
โอ้วินาทีตกรถเหรอ
ตายตายตายล่มล่มล่ม
ไอชีดไอชีดไอชีดข่อยได้ยินข่าวว่าเจ้ามักงมหอยไหม
ไมโครโฟนอยู่ล่างแล้วมันเสียงมันจะเข้าไหมเนี่ย
พี่นาทีตกรถ
ไปงมหอยเจ้างมหอยไปต้ม
เรามันตั้งใจ
ป้าป่าบอนเนี่ยเนาะ จะลงอีกเหรอช่างพงวันนี้
ไม่ลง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 
ไม่ลงนะใส่หัววันนั้นไข้
ไม่ลงครับ
เป็นไข้เลยตากแดด
ยังไงก็ไม่ลงครับ เนี่ยบ่าวนุจะโชว์
อ่าทางนี้นะคะ
นี่เลยแล้วนี่มันตาย
ใครจะอาบน้ำ
เราเริ่มนะคะ เริ่มแผนการนะคะ แผนการ
ประเดิมกันเด้อประเดิมกันเด้อ
จับสัตว์น้ำกันนะคะ
แตกบ่เนาะ
คลิปนี้มันขออนุญาตจบคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ
บางกล้องคอยเบิดนะบางกล้องคอยเบิดนะ
สวัสดีครับพบกับกระทราบแล้วบอลกล่องคอยไหมนะตอนนี้นะบ่าวนุเอาแล้วนะฮะกับพี่ชัยนะครับเนาะ
คันคอยบ้านบ่แตกห้ามเอาลงเด้อ
ฮะ
คอยบ้านบ่แตกห้ามเอาลง
เว้ยบ่มีตัดเด้อสดสดๆบ่มีการตัดต่อ
เสือไปใส่ลุงเสือไป
เอาลงนี่ละนี่ว่างนี่ละ
เฮ้ยเหนื่อย
เอาเอา
พี่นาที
เอาดีๆเด้อ
เฮ้ย
ป่าบ่หันบอลอยู่เพิ่นวานเหรอ
ไม่ได้กินหรอกวานเนี่ยกูว่า
ของมันของ
พี่ชัย
เบิ่งว่ามีปิงปะมีปิงปะ
แอดใช่หวานเลยอะตรงแดงๆอะหวานเลยอะน่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
หวานไปตรงจุดแดงๆอะน่ะ
พี่ชัยผมว่าให้มา
ปลาหัวแดงหรือป้า อุ้ยปลาอะไรอะหัวแดงอะ
อย่านะพี่ที
บ่
ฮอดยังว่า
พี่พี่นาทีมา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 
มนุดำน้ำแล้ว
พี่ชัยพี่ชัยมามาว่างตรงนี้พี่ชัยนี่หน้าลุงจิมมี่นี่
เฮ้บ่แตก
เอาละสิพี่นาทีจะหวานเอาปลาหัวแดงขึ้นมา
ถามจริงเคยบ้านไหม
อย่าหวานเอาตัวเองนะ
โอ้ช็อตเด็ดนะคะช็อตเด็ด หายากนะคะ หาดูยาก
นะครับมาจับแหนะครับ
บึกจับแหกับหูแล้วบ่เป็นอย่าเพชรอายเขาอย่าเพชรอาย
เป็นเป็นภาพที่หาดูยากนะคะ
โอ้ย
แค่ศอกเนี่ยครับ
อย่าเพชรอายเขาอย่าเพชรอายเขา
ครับแล้วก็เอามือลูบ
ใครใครอยู่ใกล้ระวังเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวฟันหลุด ป้า ป้าลบข้างๆนะป้า เดี๋ยวกามหักป้าลบออกมาอีก
ไล่มันขึ้นอีกกำขึ้นอย่างเงี้ยครับ
เอาได้ตัวดูพี่น้องดูพี่น้อง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
บอสอันไหนก่อน
ดีๆก่อนไม่ใช่เอารวบรวบทั้งสองแห
นี่ไง
กลุ่มใจกลุ่มใจเลยว่ะ
พี่ศอกไงอะ
นี่ไง
ไม่เป็นพี่ไม่เป็น
คลิปนี้ฝากถึงบอสยูนะครับ
แอดใช่กับบ่เป็นเด้อจ้ะแอดใช่กับบ่เป็นคือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะสอนให้ลูกสอนสอนเลย
ไม่ได้ว่าแล้ว
สอนจะสอน
แอดชัยเคยหวานที่ไหนไม่เคยหวาน
แบบนี้กำ
หน้าตาแหลม
กำอย่างนี้ก่อน
อุ้ยปลาแตะปลาซิ่วกับบ่ได้เด้อแอดชัยหวาน
แบบนี้ตรงนี้ก็นี่ดึงมา
เต็มเต็มครึ่งเดียว
เอาไงล่ะ
แบบนี้นี่เอาเอาอันนี้ก็ใส่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ เพราะว่าแหยังไม่ลงน้ำค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
นี่แล้วเราก็เอาแบบนี้กำแบบนี้
เออ
มาใส่ตรงนี้
เออ
บ่ยากหรอกคอยทายกิน
ดึงแบบนี้ออกมา
เออ
นี่
พี่ยองแน่น่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นว่าร้อย
โอเค
ยืนฟังคุณเหรอ
โอเคเอานี่กุญแจรถ
ทำให้ก็ดีเมื่อกี้นะ
ตั้งบนประตูแมน
เออเมื่อนั้นเราได้เป็นโล่คนนี้
บาด
พี่พี่เอาขึ้นได้ไหน
แม่ยังไง ติโอ้ยกะเซียนเนาะภาษาเนาะเซียนกับบ่เซียนแหม่
ด้านขวาจับ
อ๋อนี่จับนี่
ค่ะโอ้ยคุณน่ะ
ไอเมนูไหนอีกแล้ว
เออต่ำมาแม่มันว่าแน่จริงต่ำมาแม่ว่าซั่น
นู่นลอยไป
โอ้ยกางเกงยีนเพิ่นเพิ่นก็สิคิดว่าปิงเข่ากางเกงยีนบ่ได้เนาะเนาะ
ไป
ควร
โอ้ปลาบุญ
มันหลุดไรวะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดครับไม่หลุด
ว่างเลย
เอาละค่ะภาพช็อตเด็ดนะคะ หาดูยากค่ะเบิด
โอ้ยโอ้โห FC เอ้ยบาทนี่
ไปทำไมนู้น
ตายยังเขียด
ใครเจ้ามาจากพองไปเร็วลุงเสือไอช้อนตัวเบลอด้วยนะไอช้อนตัวเบลอดิโอ้น่าไอช้อนไปเร็ว
น่าทำอะไร
โอ้โห
อย่างนี้ไม่ใช่เพียงแหครับ
โอ้
นี่ก็เรียกอะไร
อันนี้ทิ้งแหครับ
ลุงเสือแล้วไอช้อน
ไปแล้วไอ้เสือพุ่นในเฮ้อพุ่นน่ะ
เร็วน้ำมีปลานะ
พี่ทิ้งเหทำไม
ไม่ได้ทิ้ง
ใครหวานเห
เนี่ยเขาว่านไง
เราดูว่าอยู่ตรงแถวนี้
นู่นไปนู่นเลย
ตายตาย
ลุงเสือเร็วไอช้อนไอช้อนไอช้อนเอานะช้อนช้อนแกะมาครึ่งวันนะแกะ
เออลูกเสือไปเก็บมา
โอ้ยเพิ่นก็ว่าลงน้ำคักโพดไปใครต้นบ่คอมอีก
อันนี้แห่นะครับแห่หวังว่าลุงเสือคงจะไม่เพี้ยงทิ้งนะครับ แล้วเครื่องครับ
แปดยัง
แปดแล้ว
นะครับ FC ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ใครชอบ.